โฟกัสที่ความเขียวของกาแฟครับถ้ากินแล้วมันติดสารเขียวแสดงว่าอุณหภูมิไม่ถึงคิดงั้นนะง่ายๆเลย แล้วเราก็ฝัดน้ำออกรอบหนึ่ง มาเอากดออกก่อนนี่คือ warm กระบอก ฝัดน้ำทำความสะอาดรอบก่อน น้ำจะไม่มีทางตกกาแฟได้ถ้าไม่มี pressure ผมทำตัวปิดน้ำไว้แล้วข้างในนวัตกรรมคนไทยเนี่ยแหละครับผม นี่ ก็คือถ้ามีแรงดันมันถึงจะ splash น้ำออกมาสเปรย์น้ำออกมานะครับ โอเคแล้วกดปึ๊บมาพร้อมสกัดแล้วร้อนแล้ว เบอร์บดสำคัญครับถ้าน้ำไหลเร็วเราก็ต้องปรับเบอร์บดให้ละเอียดขึ้น ให้เวลามันจบที่ปกติพี่ใช้กาแฟกี่กรัมครับผม
ยี่ยี่สิบ
ยี่สิบอ่า espresso ratio ก็ต้องเป็นหนึ่งต่อสอง
สอง
ก็คูณสองไปเป็นน้ำที่ออกมาต้องเป็นสี่สิบ เวลาเท่าไหร่ล่ะที่เราจะจบลบห้าไปเลยกลายเป็นสามสิบห้าวิครับทำยังไงก็ได้ให้ได้สามสิบห้าวิรสชาติมันจะสมดุลกลางๆเราจะสกัดน้ำเย็นก็ได้น้ำร้อนก็ได้ใส่นมเข้าไปสกัดยังได้เลยชาเขียวโออิชิอิชิตันใส่ได้หมดเลย เพราะว่า แรงดันเราใช้ลมเราไม่ใช่ความร้อน อ่ะลองดูแก้วแรกอันนี้เบอร์บดเลยครับคุณกิฟต์นี่ผมกลับมาที่สิบสี่
เหมือนเดิมอุณหภูมิน้ำร้อยเท่าเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนี้ตัวนี้เราเล่นขั้วอ่อนแล้วเนาะเอาไปผมตั้งแรงบาร์ไว้อุ้ยนี่สิบบาร์เยอะเกินไปไม่ใช่ว่าสิบบาร์มันสกัดไม่ได้ได้แต่คุณต้องรู้ด้วยสิบบาร์จะเอาไปทำอะไรรสชาติมันอาจจะเหมือนกับเปิดทีวีแล้วเปิดเกมเยอะเกินไปอ่ะมันไม่ได้สวยอ่ะเออ เลยไป เรามาดูสายกัน อุ้ยส่วนตัวนะถ้าหลดไหลอย่างเงี้ยนะไหลเร็วไปจะจบช็อตได้เร็วไปเราดูเวลานะฝั่งซ้ายคือเวลาฝั่งขวาคือน้ำหนัก ละเอียดกว่านี้ครับผม เออดูนะเวลานะ ขอให้ได้สี่สิบฝั่งซ้ายสามห้า เนี่ยเก้าบาร์แล้วมันก็ตัดเราก็ไปใส่น้ำแข็งไปเตรียมกาแฟให้ลูกค้าไอเตรียมแก้วให้ลูกค้าได้ครับ นะเวลามันไปแล้วเนี่ยมันมันตกเร็วไป สี่สิบนะครับ โอเค อันเนี้ยพอกินได้รสชาติออกไปทางเปรี้ยวปกติกินเอสเปรสโซ่ช็อตกันไหมครับ
ทานครับ
ได้เหรอหรือว่าโน่ดิเอาอเมริกาโน่ดีกว่านะง่ายดิโน่ร้อนแล้วกันครับผม เนี่ยคือจบเร็วไปสามสิบสองคือจบเร็วไปเดี๋ยวลองชิม test รสชาตินะระหว่างสามสิบสองวิกับสามสิบห้าวิรสชาติยังไงผมก็ปรับเบอร์บดให้ละเอียดขึ้นครับ เป็นเมื่อกี้สิบสี่คลิกกลายเป็นสิบสามแล้วแค่คลิกเดียวเวลาก็เปลี่ยนแล้วครับรสชาติอยู่ที่เวลา เป็นตัวกำหนดอ่ะแล้วพอทำเสร็จแล้วเราก็กดนี้เนี่ยเป็นฟองแล้วใช่ไหมครับ กดออกไปเพื่อคลาย pressure ก่อนแล้วก็ดึงออกมาเลย แห้งแล้ว ทำต่อได้เลยไม่เหมือน machine ที่แบบเปียกเละเทะไปหมด และเพราะเหตุใดพี่ถึงไม่ซื้อล่ะครับ จ่ายตังมาเพราะเมียหรือเปล่าหรืออะไรเพราะอะไรจ่ายตังค์ยังไม่ใช่
ใช่ค่ะ
ละครหรือหนังเรื่องต่อไปที่พี่จะเล่นเรื่องอะไรครับเดี๋ยวผมโปรโมทตัวนี้
โอ้ เอ่อวันนี้มีวงศาคณาญาติครับเสาร์อาทิตย์อมรินทร์วันวันจันทร์อังคารจะเป็นรักในรอยลวงครับช่องเจ็ด
โอ้โห ผมขอไปเล่นเป็นคนใช้หรืออะไรก็ได้ครับเป็นต้นไม้ก็ได้ครับผมพี่พาผมเข้าวงการหน่อยครับผมจัดไป อาชิมกาแฟหน่อยครับมาเข้ามาครับผมชิมกาแฟกันชิมได้
ชิมกาแฟ
อันนี้คือไม่ได้ perfect ไม่ได้สมดุลเปรี้ยวโอเคสามสอง หนึ่งคลิกลองมาดูว่ามันเปลี่ยนรสชาติขนาดไหน ตัวนี้เป็น เอ สี่ ครับ ดี เอฟ โอ สี่ วี ปกติคั่วอ่อนเขาจะไม่ค่อยเอามาทำเอสเพราะว่าเครื่องบดไปไม่ไหว รสชาติไม่ค่อยซับซ้อนเพราะว่าเราไม่เล่น pressure profile ไง pressure profile คือแรงดันบาร์ที่ต่างกัน drip ยังแบบมีตั้งหลายพัวทำไมเอสเปรสโซ่เล่นแต่เก้าบาร์ล่ะแล้วเล่นสามเล่นสี่เล่นห้าไม่ได้เหรอมาเรียนกับผมมันเล่นได้ครับมา แล้วรสชาติเอสเปรสโซ่จะซับซ้อนขึ้นเหมือนพวกเครื่องแพงๆวิตอเรียสเลเยอร์เขาเล่นเป็นช่วงกัน แล้วเครื่อง manual มาทำได้เสียแค่หมื่นหกเลยจะไปเสียสามแสนสี่แสนทำไมหมื่นหกก็ทำได้แล้ว ด้วย pressure profile ที่เรียนกับผมไปนะอ่ะมาชิมดูครับผม มาดูกันผมจะทำให้เปรี้ยวน้อยกว่านี้เพราะมันคั่วอ่อนนะเล่นแรงบาร์ให้มันสูงขึ้นประมาณสักห้าบาร์ครับช่วงห้าบาร์จะเป็นช่วงที่ดี body มีรสเปรี้ยวได้ด้วย สอนไปหมดแล้วแล้วผมจะสอนอะไรล่ะเนี่ยอ๋อ โอเคมาแล้วเนี่ยต้องไหลอย่างนี้ติงๆอย่างนี้ นี่ไม่ใช่ dirty นะเราแค่ pre-infusion pre-infusion ก็เหมือนกับการทำให้ชามันบูมบานเป็นแผ่นก่อนนะก่อนที่เราสกัด pre-infusion นานไปก็รสเปรี้ยวได้ด้วยแต่นานเกินไปเป็นไงขมมันต้องมีเวลาของมันอ่ะสิบพอเอาไป สวยพี่มาดูช็อตเนี้ย แล้วลงหางเดียวแล้วเนี่ยเก้าบาร์แล้วก็ให้มันไหลไป แล้วก็รอทิ้ง อ่ะคราวนี้เปรี้ยวน้อยแน่นอน
เมนูแล้ว
โน่ร้อนเหมือนเดิมครับ นี่ถือว่าไหลช้าไปหน่อยแต่ว่าพอได้ดูแล้วมันจะตรงกันไหม สามสิบ อ่าเริ่มขิงกันแล้วเริ่มแข่งกันแล้วเริ่มแข่งกันแล้วพอดีเป๊ะเลยสี่สิบจบสี่สิบเนี่ยลงนมอร่อยเวลาเป็นตัวกำหนดเมนูด้วยเอออ่ะไม่เชื่อตัวนี้จะเปรี้ยวน้อยสุดแต่จะแห้งคอหน่อยเพราะมันเหมาะกับการลงนมแต่ไม่เป็นไรเราเรากิน test กับนู่นนะไม่เอาครับไม่เอาครับอันนี้ดีกว่าเขาจะได้ test ว่าเวลามันมีผลกับรสชาติขนาดไหน เรื่องจริงครับให้มาเรียนไม่ไม่ง่ายนะคนหาเบอร์บดได้ถ้าไม่เรียนมานี่มีประมาณสองโลบางครั้งก็หาไม่เจอนะฮะ เออ เออเนี่ยรสชาติเนี่ยรสชาติที่ผมทำอ่ะไม่ขมไม่ฝาดเลยนะถ้ามันอยู่เขาเรียกว่าจุด ideal อ่ะก็คือสามสิบไม่เกินสี่สิบ ถ้าเราหาจุด ideal ได้สามสิบไม่เกินสี่สิบเนี่ยไม่ขมไม่ฝาดต้องมาเรียนกันครับ อ่าประกอบกาแฟอ่า อ่ะมาดูการ leveler ครับ เมื่อไหร่ถ้า leveler มาแล้ว หน้าตาเป็นอย่างนี้แสดงว่ากาแฟมันหดตัวจาก ยี่สิบ กรัมเมื่อกี้มันพูนใช่ไหมเราเราเรา distributor หรือ distribution เนี่ยหน้ามันจะเรียบเป๊ะเลย แต่ถ้าเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่คุณต้องปรับตัวนี้ครับ ผมไม่มีขายวันนี้ไม่มีขายไปซื้อที่เจได้อะโฆษณาให้เจมีขายเป็นลิปสติก แต่ของผมดีกว่า normcore ไฮโซกว่า ตัวนี้บ้านๆ แต่บอกแล้วกาแฟอร่อยไม่ได้อยู่ที่อุปกรณ์อยู่ที่คนนะฮะเพราะผมสกัดเก่ง โอเค เชื่อแล้วนะ อ่ะเรียบร้อยแล้วก็ tamp ครับผม โอ้ นี่แหละที่เขาที่มีป้ามาแล้วแบบ sexual harassment ใช่ไหมตำรวจมาแล้วนะ อย่าทำผมเลย ผมบางครั้งผมก็อยากให้คุณตื่น แค่กาแฟมันไม่พอ โอเคมาน้ำเย็นครับผม ตัวนี้จะบรรจุได้ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เพราะฉะนั้นคุณสามารถทำ lungo double shot ของ ยี่สิบ กรัมได้ ก็คือสกัดออกมา หกสิบมิลลิลิตร ได้นั่นเอง ถ้าใครไม่รู้จัก ratio มาเรียนกับผมสอนหมดเลยเปิดร้านนะครับอ้าวมา ratio แปลว่าอะไรอัตราส่วนอย่าแปลด้วยอย่าหาว่าดัดจริตพูดภาษาอังกฤษเลยมันต้องรู้ว่าไอ้เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องพื้นฐานเออ บางอย่างก็เว้นไว้บ้างอย่าดราม่าเยอะ เอ้ยอย่าไม่ใช่แล้วเอา โอเคไป ตัวนี้เป็นน้ำเย็นนะฮะเพราะฉะนั้นสกัดใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีเหมือน dirty เลย